มื้อนี้มาพบกับอ่าเพชรคอนวอย อีกช็อตหนึ่งนะครับ โอ้ เพิ่นนี่แหมอ่า
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บแก้วเพชรลำเพิ่นครับ
บ มือแนะนำสกุลน้ำเขาแล้วเพชรลำเพิ่นแล้ว กับไผนี่อยู่กับไผนี่
สวัสดีครับ
อยู่กับเบนเพชรคอนวอย
เบนเพชรลำเพชรคอนวอย
อ๋ออยู่กับเบนเพชรคอนวอยครับพี่น้องครับมื้อนี้
ครับผม
หลังจากกัน
มาจาก
ว่างการว่างงานมาจากกรุงเทพ
อ่าครับ อยู่บุรีรัมย์ครับ
ก็แวะมาบ้านสี่เหลี่ยมใหญ่ ต้นอีหลี
ต้นอีหลี
อืมมื้อนี้มาอยู่นำกัน
ครับผมครับ
หลายผู้หลายคนนะครับ
ครับผมครับ
มื้อนี้ มื้อนี้ก็มาสัมภาษณ์ สัมภาษณ์อัน
เมื่อยแห้งครับ
เอานั่งดีที่แหละนั่งดีๆนั่งดีๆที่สัมภาษณ์นั่งดีๆเบน
เมื่อยแห้งครับ
เบนสายหลอน
เบนสาย
ร้อนมากเลยเนี่ย
เบน เบนสายเหยียบครับนี่คือผู้ขับรถตู้
ครับผมครับ อืม
ที่น้ำมันเปลืองที่สุดในทีมงานนะครับนะ
<laughs>
เบนสายเหยียบ
เหยียบ
ขอขออย่างเดียวครับ
ครับ
ขอแค่อย่ารับครับ ถ้ารับเมื่อไหร่นี่ทุกคนรู้เรื่องเลย
อ่า
แต่มีคนมารับนี่ ไปแบบธรรมดา ถ้ารับเบิดแล้วนี่แป๊บเดียวฮอต
อันนี้ เอออันนี้เป็นสายเหยียบครับอันนี้นี่แก้ว
อืม เบนสายเหยียบ แก้วสายจวดครับ
โอ้ยแก้วสายจวดครับพี่น้องครับมาพ้อกันมื้อนี้อยู่บ้านสี่เหลี่ยมใหญ่อยากให้เบิ่งทีมงานเนาะครับ
ครับ ลั่นเอเล่
อืมนอนแอแล มันก็เสียออกอันนี้อ่ะ
เออ
สวัสดีครับ
อันนี้คำฮะ
เอาเอาเร็วขึ้นเอา
ครับ
อ่ะ
เอาขึ้นมาเนี่ย
ต่างคนต่างทายกันครับพี่น้อง อันนี้ก็คำสายห้าง อันนี้ก็ปลาวันสายหืน
อันแล้วพูดที่กล้องนี้ครับ
อะ
เพื่อนกล้องมาแล้วก็
ปลาแดงสายยังครับ
ปลาแดงใส่ยังครับ เดี๋ยวกลับกลับกล้องนี่ครับ
ปลาแดงสายยังดีวะ
ใส่ เออ
อืม
ปลาแดงใส่ยังว่ากันนี่ตั้งอยู่
ปลาแดงปลาแดงนี่ สายหลง
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรหานะหัน
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
หันหันหน้าให้เจ้า
บ่หันอยู่ หันอยู่
หันหน้าให้เจ้าหันหน้าให้ข่อยยังเดียวดิ
ปลาแดงสายพาดครับผมพี่น้องครับ
อ่าโอเคครับเดี๋ยว
พาดตลอด
เดี๋ยวเบิ้งเบิ้งปลาแดงครับเบิ้งหน้าตาปลาแดงเนี่ย
เออ เอาคิดจังไหนเอาคิดจังไหนเดี๋ยวนี้ตอนนี้
เออคิดแบบอย่างง่ายอยู่ครับตอนนี้
อืม
คิดจังไดเฮาดิเวทีเฮานี่
บ่แม่นคิดจังไหนจะเกิดมาเป็นคนซั่นนี่
โอ้
อันนี้ก็เป็นเบน
ครับ
มีลูกมีเมียยัง
ลูกแปด
มียังครับมียังออกคลิปด้วยครับออกคลิปด้วยตอบให้ดีนะ
ลูกแปด ลูก
เมียหนึ่งลูกสองครับ
อันนั้นมีเมียแล้ว
เมียหนึ่งลูกสองครับ
อืมปลาแดงนี่
เป็นคุณหมอ
มีแต่ลูกเมียบ่มีครับ พี่น้องครับ
เออครับ ผม
อืมเพราะว่าสายพาด
เป็นหยังผมพาคือผ่านมาแท้เมียก็เป็นหมอ
ปลาแดง เออ
ผมผ่านมาได้ยังไงครับ
เออ
ฮะผมผ่านมาได้ยังไงเนาะ
อันมื้อมื้อนี้มาอยู่บ้านสี่เหลี่ยมใหญ่นี่
สันมางานต้น
อืมมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ก่อนมื้อนี้
ยี่สิบหก
วันที่ยี่สิบหก
หก
เมษาเนาะ
มกราบัง
ยี่สิบหก เมษายนครับผมพี่น้อง
ครับผม
กะสิไปล่ำต่อวันที่เท่าไหร่ก็
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดอยู่ยโสพี่น้องไปพ้อกัน
ยี่สิบเจ็ด อำเภอ
ไปบ้านเดิดเด้อพี่น้องเด้อ
เดินทางขึ้นนี่
อ่าทางอ่ากลุ่ม
อำเภอหยัง
อำเภอเมืองมั้ง น่าจะเป็นอำเภอเมือง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้อง จังไดก็เข้ากลุ่มปิดก็ติดตามผลงานอ่า
สายจวด
สายจวดเพชรลำเพลินได้ในทางเพจเพชรลำเพลินพี่น้อง ก็บ่รู้ว่า ค่าเข้ากลุ่มปิดนี่หยังเท่าใดก็พี่น้องก็ไปศึกษาในนั่นแหละครับเด้อบ่ว่า ทีมคอนวอยก็มื้อนี้มาพักผ่อนตามอัธยาศัยครับพี่น้องครับ หลายผู้หลายๆคนก็ เออยกมือไหว้ร้อยเที่ยแล้วครับนี่
อืมนึกไหวก็มันไข่ขึ้นคะแนน
เออมันนี่ขึ้นคะแนนเนาะพี่น้องเนาะ จังไดก็ให้พี่น้องคอยติดตาม เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอันทีมงานเฮาก็มาพักผ่อนอยู่บุรีรัมย์เนาะ
อ่า
ทีมงานบุรีรัมย์บ้านสี่เหลี่ยมใหญ่
บุรีรัมย์ไม่ตันน้ำกิน
พี่น้อง เออ
อืม
เอาคือว่าบุรีรัมย์ตามน้ำกินซั่น
เอา ต้องควรเขา
บ่
อ่าตะกี้บุรีรัมย์ตำน้ำกินเนี่ย
โอ้เดี๋ยวนี้บ่ได้ตำแล้ว
บ่ได้ตำครับ
ยอกกิน
เออทุกวันนี้
สมมุติยอกกินแล้ว
<laughs> ครับผม
จังได๋ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเด้อ
บุรีรัมย์
ของอันเพชรคอนวอยครับพี่น้องติดตาม กันเพราะว่าจังไดก็ดูแลกันในช่อง สำหรับ
เนี่ย
ตอนนี้ก็ทีมงานพักผ่อนครับผม
โอ้ยเสียอกเสียอก
พักผ่อนกันเหมือนสุผู้สุคนครับนี่ก็คำห้าง นี่ครับ
<laughs>
นายทุนเพชรลำเพลินรุ่นบุกเบิก ได้เสียนี่ก็ พญาออกครับผม
สวัสดีครับ
นี่นี่พญาออกครับผม
ครับ
นอนเหมือนมือเหมือนคำคนอีหยังตัวน้อยๆคือนอน บ่ได้นอนธรรมดาเลยครับนี่นอนกลน
นอนพิเศษใส่ไข่พร้อมครับ
นอนกลนว่าแม่นกระรอกนะครับผมนี่ อันนี้ก็
แก้ว
ปลาใหญ่เพิ่น จังได๋ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ